โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมทีมงานย่าสั่งลุยครับหายกันไม่นานนะทุกคน ต้องขออภัยด้วยเพราะว่างานไม่มีเกี่ยวนะเห็นไหม เดี๋ยวก็จะล้างรถกันแล้วจากเสร็จงานนานี้ ทางลงก็ค่อนข้างจะชันนะครับแล้วก็มันเป็นทางลงเปิดใหม่นะครับ แมคโครเปิดมาแล้วก็รถไถเปิดมาแล้วก็ลงตรงนี้ก็เป็นปักโหลมด้วย ตรงนี้ก็ชัน คันคลองมันสูงครับเขาทำใหม่ นี่อาจารย์ก๊อฟก็มาดูงานด้วย เดี๋ยวล้างเลยนะครับวันนี้แล้วก็ อาจจะไปใส่หัวเกี่ยวข้าวโพดนะ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ เรื่องข้าวโพด โอ้ย่ำทางลงก่อนครับ ดูแล้วน่าจะโหลมนะครับทางลง โอ้ยุบ ยุบอ่ะ เนาะยุบเลย ยุบ
ต้องเปิดตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนเลยเด้อ ตรงไปกลับลำมุมโน้นหน่อยอย่าเข้ามาใกล้มุมนี้เอาไว้ทางขึ้นทางลงก่อน
แทงเอาแทงเอา
เที่ยวสุดท้ายค่อยอุ้มสุดท้ายค่อยว่ากัน
โห แล้วใครเขาช่างทำทางลงตรงนี้เนี่ย ตรงนู้นเดินไปไม่ได้เขาเสียวเนาะ
โอ้โหมันไปไม่ได้
คันคลองมันเล็กจัด
ถนนมันพังอ่ะ
เพิ่งทำได้ไม่กี่เดือนเนี่ยนะ โห ลักษณะนี้ก็น่าจะมีหล่มมียุบแล้วครับ แล้วรถเราไม่แรงด้วยนะทุกคน
นี่มาดูมิกก่อนนี่มาตีมิกก่อน
ก็เห็น ไกลเกี่ยวคู่กับสักนะครับ สักตะกุ้งนะครับ เกี่ยวคู่กับสักมองเห็นไกลๆ ไม่ไกลมาก แปลงนี้แหละเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู สักอะ ดูดิเขาดูอะไรกัน
ห
ไหนเอ้า
ลัง
โอ้ยหลังเบลอโอ้ยมันเอาได้ไงเอ้า
นั่นนะ
ก็ขึ้นไปบนคบนะ
ไปเอาเลื่อยมาโค่นเลย
โอ้ อ้าว
มันโค่นอย่างเดียว
ไอ้ช้างเราลงไปแล้วไม่มีปัญหา มาดู ไอ้ศักดิ์พัฒนากันบ้างครับ อันนี้ผมไม่รู้นะปีอะไรอะไรยังไงอะ โอ้ไฟนิ่มๆเลยเนี่ย ไปไหนอะ นิ่มมันอะ มันอยู่สูง นานๆจะได้เจอครับสักแถวบ้านเราไม่ค่อยมีนะ นี่เป็นรถของเจ้าของนาเขาเอง KM49 ใช่ไหมเนี่ย โอ้กินนิ่มๆเลยครับ โอ้ เอาอย่างนี้เหรอ เอาอย่างนี้ป่ะ เอาอ๋อเอาอย่างนี้ ข้าวอะไรข้าว57ก่อนนะ โอ้ดูข้าวที่เราเกี่ยววันนี้ครับโหกรอบหมดแล้วนะทุกคน <laughs> ใบแห้งเลย ก็ ข้าวไม่ค่อยดีครับ ไม่ โอ้บิงนั้นข้าวไม่ดีเลยที่เกี่ยวอยู่อะ ฟางดูเลยฟางมีน้อย ข้าวไม่ค่อยดีครับ มาชมกันต่อครับ โอ้ศักดิ์เขากำลังเทข้าวนะมองไกลๆถ้าคนเห็น ศักดิ์เขาเทข้าวไปหนึ่งอุ้มแล้วนะครับแต่ว่าของเรานี่เพิ่งจะได้แค่ครึ่งอุ้มนะข้าวไม่ค่อยดีครับสำหรับนาตะจอด ก็ บอกลาเป็นงานสุดท้ายครับ เป็นงานสุดท้ายที่ว่า รถคันนี้จะ เกี่ยวข้าวนะ ในคราวนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะล้างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวล้างวันนี้เลยนะเนี่ยล้างที่คลอง หนองใหญ่เนี่ย ก็ ล้างแล้วก็ เราก็จะเช็คช่วงล่างนะครับแล้วก็ทำเป็น รถเกี่ยวข้าวโพดนั่นเอง ว่าเกี่ยวของตัวเองเนาะ ทำไม่เยอะหรอกข้าวโพดอะแต่ว่า เจ้าของรถเขา ย่าผมนะย่าสั่งลุยอะ ย่าเขา จะเกี่ยวเองเนาะเขาก็ไม่อยากไปจ้างรถคนอื่นมั้งผมก็ไม่รู้เขานะ เขาก็เลย ทำรถเกี่ยวข้าวโพดเอง ก็เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวโพด อันนี้ป่าเทนจัดให้ครับ ป่าเทนจัดเต็มครับ ข้าวก็โมโมแล้วครับ โผอุ้มแล้ว ประมาณ1 เกวียน70 ถัง เต็มหนึ่งอุ้มแรกครับอาจารย์เทน ทางขึ้นทางลงไม่มีปัญหานะ มาได้ เราขึ้นมาดูข้าวกันครับ สีก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็แห้งดี แห้งเลยแหละ คือว่าไม่มีความชื้นเลย ลากข้าวโดยเสี่ยเต้อีกแล้วแหม ทุกวันเลย ก็ถนนนี่ค่อนข้างที่จะหมิ่นนะครับ สูงด้วย แห้งแล้ว นั่นนะครับศักดิ์พัฒนาเห็นไกลๆไม่ไกลอะใกล้ บิ๊ก37นะครับ ไม่ใช่ว่า ไอ49ที่ผมบอกนะ เนี่ยสูงมากนะคลองอ่ะดูดิ และทางเล็กเนี่ยตรงนี้ทางพังตามจริงลงตรงนู้นนะครับที่นาเขา ตรงนี้ทางพัง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน เหลือแค่นี้แหละย้อนแสงนิดนึง ไม่เต็ม2อุ้มนะครับ เพราะว่าข้าวไม่ค่อยดี ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับนาแปลงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูสีข้าวบนรถกัน ก็ประมาณ1 เกวียน1 เกวียน50 ถัง ประกอบเหรอ ก็ศักดิ์พัฒนายังเกี่ยวอยู่ครับหน้ารถ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้หรือว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุก การกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์พูดคุยกัน นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับสำหรับงานสุดท้ายของเจ้าช้างไวไฟปี55เราครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม